สวัสดีค่ะ ฮอนด้าซิตี้ นะคะ รถบ้านแท้ขายตามสภาพเลยนะคะ ในราคา 58,000 บาทค่ะ รถยนต์ปี 02 เกียร์ออโต้ ทรงสวยๆนะคะ ใช้งานได้ดีประหยัดด้วยนะคะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนค่ะทุกท่าน ฮอนด้าซิตี้ นะคะ รถยนต์ปี 02 เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าค่ะ เครื่องดี แอร์เย็น ทรงสวย ช่วงล่างดีค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ ก็ใช้งานกันได้ปกติ แม็กสวยๆค่ะ ล้อแม็กสวยงามตามรูปทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ 58,000 บาท รถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะ กระจกขึ้นลงใช้งานได้ปกติ ภายในสวยน้ำมันล้วนขับทางไกลได้ มีเล่มครบพร้อมโอนนะคะ ภายในกว้างๆค่ะนั่งสบายเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อดูรถได้ที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อสายตรงไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ